ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ปตทสามพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ ห้า พฤษภาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณัฐทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะหลายๆคนจับตาเกี่ยวกับเรื่องของความเคลื่อนไหวนะคะกับประเด็นของการฟื้นตัวเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าโควิดที่อินเดียนั้นนะคะเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลใจมากนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้นแล้วก็หวั่นกับสถานการณ์ว่าจะมีการกลายพันธุ์ไหมแล้วกลายพันธุ์เนี่ยมันจะขยับขยายไปที่ประเทศอะไรถึงขนาดมี
อืม
fake news นะคะที่ระบุบอกว่ามันมีเข้ามาในประเทศไทยแล้วด้วยอืม
คือต้องบอกว่าในเรื่องนี้ต้องติดตามกันนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเลยนะคะแล้วก็มีผลต่อความรู้สึกกันด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า บางประเทศดีขึ้น บางประเทศยังคงแย่ลงอยู่ อย่างประเทศที่ดีขึ้นสหรัฐเขาบอกว่าเอ๊ะดีขึ้นแบบนี้แล้วมันจะมีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการถอนนโยบายการเงินหรือเปล่า
ค่ะ อ่า
หรือว่าในเรื่องของดอกเบี้ยหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ต้องคุยกัน
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ที่ประชุมกนง.บ้านเรายังคงอัตราดอกเบี้ยกันไว้นะคะ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกสามยังคงกระทบกันอยู่
อืม
ขณะเดียวกันการประชุมกนง.ครั้งต่อไปเตรียมทบทวน จี ดี พี กันด้วยค่ะ
ค่ะก็มีความวิตกกังวลนะคะเพราะว่าระลอกนี้เกิดขึ้นหลายจุดนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ใจความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะส่วนทางด้านของสหรัฐอเมริกาอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณหญิงรายงานไปนะคะก็คือว่าภาพรวมของการกระจายวัคซีนเนี่ยทำได้ดีมากนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ฉลองครบหนึ่งร้อยวันในช่วงที่ผ่านมาฉีดไปได้กว่าสองร้อยล้านโดสตอนนี้เนี่ยจะให้ครอบคลุมนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศหนึ่งร้อยหกสิบล้านคนนะคะเพิ่มเติมเข้าไปซึ่งก็ไปกระจายจุดร้านขายยาต่างๆด้วยแต่ว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะคะมันก็เลยสร้างความเชื่อมั่นระบุบอกว่าถ้าหากกระจายวัคซีนได้ดีแบบนี้แน่นอนว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะคะน่าจะเติบโตได้ดีท่ามกลางมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆจากทางด้านของนายโจไบเดนดังนั้นล่าสุดค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนางเจเน็ตเยเลนนะคะออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าถ้าเศรษฐกิจร้อนแรงมันอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยประเด็นดังกล่าวส่งผลทำให้ช่วงค่ำคืนของวันวานที่ผ่านมาในช่วงที่เราหยุดกันเนี่ยนะคะตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
NASDAQ นั้นร่วงลงไปกว่า หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ โดยล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านของนางเจเน็ตเยเลนหรือว่ารัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะคะได้ออกมาแก้ข่าวดังกล่าวนะคะโดยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ในวันนี้ระบุบอกว่าเธอไม่ได้คาดการณ์หรือให้คำแนะนำหรือว่าเป็นการส่งสัญญาณให้เฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะคะย้ำเลยไม่ได้ก้าวล่วงถึงความเป็นอิสระของเฟดคือเปิดโอกาสให้เฟดตัดสินใจได้นะคะตามทิศทางของเศรษฐกิจแล้วก็การประเมินนโยบายทางการเงินหลังจากที่บทสัมภาษณ์นั้นกระหน่ำทำให้หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลงนะคะบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในงานสัมมนาของนิตยสาร The Atlantic ที่เยเลนได้ให้สัมภาษณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยอาจจำเป็นต้องปรับเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจสหรัฐร้อนแรงเกินไปเป็นผลจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลสหรัฐที่ก่อนหน้านี้มีจำนวนกว่า ห้าจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์และในเวลาข้างหน้าจะมีอีกกว่า สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะไม่เพียงเท่านี้ เธอระบุบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเฟดมีเครื่องมือที่จะจัดการกับเรื่องนี้เพื่อบรรลุถึง dual mandate ของเฟดก็คือว่าจะต้องขยายการจ้างงานให้ได้เต็มศักยภาพและจะต้องรักษาอัตราเงินเฟ้อให้ขึ้นสู่ระดับเป้าหมายที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะคะส่วนล่าสุดมีความคิดเห็นจากประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนางแมรี่ดารีระบุบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ยังอยู่ห่างไกลจากเป้าหมายการจ้างงานอย่างเต็มศักยภาพและอัตราเงินเฟ้อที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ใช่เวลานะคะที่จะมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องของการปรับลดมาตรการสนับสนุนทางเศรษฐกิจหากจะมีแผนดำเนินการอย่างไรก็แล้วแต่เฟดจะส่งสัญญาณให้ได้รู้เรื่องหน้าค่ะ
พอมีประเด็นนี้ขึ้นมาวันนี้ก็ส่งผลสะท้อนมายังตลาดหุ้นบ้านเราด้วยนะคะที่มีการปรับตัวย่อลงไปเพราะว่ากังวลในเรื่องของดอกเบี้ยของเฟดรวมไปถึงนโยบายทางการเงินของสหรัฐกันด้วยค่ะขณะเดียวกันติดตามกันต่อที่สถานการณ์ที่ญี่ปุ่นที่ต้องบอกว่าหลายเมืองของเขานะคะยังคงมียอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นและหลายๆเมืองก็ยังคงล็อกดาวน์กันอยู่ค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันการจัดกีฬาโอลิมปิกนะคะที่จะมีขึ้นตอนแรกเนี่ยมีการเลื่อนกันไปแล้วแล้วก็มีการประชุมกันว่าจะมีการจัดกันอีกรอบหนึ่งแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าจะต้องมีการเลื่อนกันออกไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นค่ะทางด้านของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะอยู่ระหว่างการพิจารณาขยายระยะเวลาการประกาศภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวและจังหวัดใหญ่อื่นๆค่ะซึ่งก็รวมไปถึงจังหวัดโอซาก้าเกียวโตแล้วก็เฮียวโงะออกไปจากกำหนดเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเนื่องจากญี่ปุ่นพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้นก่อให้เกิดความวิตกกังวลว่าญี่ปุ่นจะสามารถจัดงานมหกรรมกีฬาโตเกียวโอลิมปิกได้ตามกำหนดการเดิมในช่วงฤดูร้อนหรือไม่นะคะซึ่งก็จะคือช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมโดยก่อนหน้านี้ค่ะญี่ปุ่นเคยต้องเลื่อนการจัดโอลิมปิกมาแล้วครั้งหนึ่งหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเมื่อปีที่ผ่านมา ขณะที่เมืองซัปโปโรนะคะซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะฮอกไกโดได้มีการจัดอีเวนต์ทดสอบการวิ่งฮาล์ฟมาราธอนในวันนี้ด้วยค่ะแหล่งข่าวนะคะมีการระบุว่านายโยชิฮิเดะซุงะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นจะร่วมประชุมกับรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆในวันนี้เพื่อมีการหารือถึงการขยายระยะเวลาประกาศภาวะฉุกเฉินโดยขณะนี้ยังไม่ทราบว่าญี่ปุ่นจะขยายระยะเวลาออกไปนานเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าผู้ว่าจังหวัดของโอซาก้านะคะเขามีการเปิดเผยว่าญี่ปุ่นอาจจำเป็นที่จะต้องขยายระยะเวลาออกไปอีกประมาณสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนซึ่งล่าสุดมีการรายงานด้วยนะคะว่าคุณยายชาวญี่ปุ่นวัยหนึ่งร้อยสิบแปดปีคาเนะทานากะซึ่งครองสถิติบุคคลอายุยืนที่สุดในโลกจากจาก Guinness World Record นะคะเขามีการตัดสินใจว่าจะไม่เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งคบเพลิงโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เนื่องจากเขากังวลว่าจะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าแต่ละประเทศพยายามที่จะหาทางในการควบคุมโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นก็ถือว่าเป็นการระบาดระลอกที่สี่แล้วส่งผลทำให้โรงพยาบาลนั้นมีโควต้าค่อนข้างจำกัดในการที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยด้วยนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งโครงการที่เราคาดหวังกันนั่นก็คือการ reopening หรือว่าการเปิดประเทศให้กลับมาเดินทางท่องเที่ยวระหว่างกันได้เหมือนเดิมล่าสุดเนี่ยสิงคโปร์กับฮ่องกงเพิ่งประกาศไปเองนะคะว่า
อืม ค่ะ
จะทำ Travel Bubble แต่เห็นทีว่าจะต้องมีการทบทวนมาตรการนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะโดยล่าสุดนะคะทางด้านของสิงคโปร์นั้นระบุบอกว่าประเทศสิงคโปร์เองต้องการที่จะคุมเข้มมาตรการในการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า จากต่างประเทศนะคะหลังจากที่โควิดนั้นมีการกลายพันธุ์ที่ประเทศอินเดียค่ะโดยหน่วยงานด้านสาธารณสุขของสิงคโปร์เปิดเผยค่ะว่าสิงคโปร์ตรวจพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ชนิดเดียวกับที่พบครั้งแรกในอินเดียโดยไวรัสกลายพันธุ์ดังกล่าวมีชื่อว่า บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ซึ่งถูกระบุว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้อินเดียเผชิญการแพร่ระบาดรอบสองซึ่งส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อมากกว่า ยี่สิบ ล้านรายแล้วด้านกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์ก็เลยระบุนะบอกว่าตอนนี้สิงคโปร์นั้นจะใช้มาตรการทุกอย่างที่จำเป็นเพิ่มความเข้มงวดเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่เชื้อไวรัสจะแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนับตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไปผู้ที่เดินทางจากกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงสูงต้องกักตัวเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันซึ่งเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่ สิบสี่ วันจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะรวมตัวการรวมตัวกันของประชาชนจะถูกจำกัดด้วยการตรวจหาเชื้อก่อนงานอีเวนต์นะคะที่จะมีการรวมตัวเป็นจำนวนมากก็ต้องทำด้วยนะคะมีการปิดสถานออกกำลังกายด้วยซึ่งโควิดจากอินเดียณปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่เฝ้ากังวลนะคะจากหลายประเทศทั่วโลกพยายามที่จะหลั่งไหลความช่วยเหลือไปเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคำเตือนนะคะจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยระบุบอกว่า โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นั้นอาจมีความสามารถในการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว และมีโอกาสในการแพร่ระบาดไปแล้วนะคะ กว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักร สหรัฐ สิงคโปร์ ออสเตรเลีย บาห์เรน นิวซีแลนด์ เยอรมนี อิสราเอล ไอร์แลนด์ เกาหลีใต้ โปรตุเกส เบลเยียม สวิตเซอร์แลนด์ กรีซ อิตาลี เนเธอร์แลนด์ แล้วก็กัมพูชาค่ะ
ต้องบอกว่าวัคซีนตอนนี้ถือว่าเป็นความหวังของหลากหลายประเทศเลยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งของตัวบุคคลเองหรือว่าในเรื่องของผู้นำประเทศกันด้วยที่อยากจะได้มาฉีดให้กับประชาชนนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าขณะเดียวกันความหวังในเรื่องของการลงทุนก็วัคซีนเช่นเดียวกันนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการลงทุน โดยเฉพาะในเรื่องของตลาดหุ้นไทยที่วันนี้เฟดโก้มีการเปิดเผยผลสำรวจนะคะ รวมไปถึงประเมินสถานการณ์ตลาดหุ้นบอกว่าการฉีดวัคซีนน่าจะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมาหนุนตลาดหุ้นไทยได้ในช่วงที่เหลือของปีนี้รวมไปถึงในระยะต่อไปกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของคุณไพบูลย์ นรินทรางกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย มีการเปิดเผยถึงดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนนะคะ ซึ่งเป็นผลสำรวจในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าความเชื่อมั่นนักลงทุนในอีก สาม เดือนข้างหน้า อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสามเจ็ด ปรับตัวลดลง สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อน ซึ่งยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องค่ะ นักลงทุนคาดหวังแผนกระจายวัคซีนเพื่อคลี่คลายสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นปัจจัยหนุนมากที่สุด รองลงมาคือผลประกอบการบริษัทจดทะเบียน และสถานการณ์เศรษฐกิจจีน สำหรับปัจจัยที่ฉุดความเชื่อมั่นนักลงทุนมากที่สุด ก็คือสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในไทย รองลงมาคือการถดถอยของเศรษฐกิจในประเทศ และสัดส่วนหนี้ภาคครัวเรือนหมวดธุรกิจที่น่าสนใจลงทุนมากที่สุดนะคะ ก็คือหมวดปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ ส่วนธุรกิจที่ไม่น่าสนใจมากที่สุดคือหมวดแฟชั่นค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยมองว่ายังคงเป็นขาขึ้น แม้ว่าจะมีผลกระทบจากการแพร่ระบาดของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ แต่ยังคงมีแรงหนุนจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในปีนี้ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะเป็นปีที่อัตราส่วนกำไรต่อหุ้นหรือว่า อี พี เอส ของบริษัทจดทะเบียนไทย สามารถเติบโตได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่สามารถเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาได้เต็มที่ โดยยังคงต้องติดตามการจัดหาวัคซีนไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าจะทำตามเป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดสได้หรือไม่ด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะว่าณปัจจุบันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะคะแล้วก็มีผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในวันนี้ด้วยแต่ว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์ค่ะถือเป็นโอกาสช็อปหุ้นรอบใหม่นะคะจะมองแล้วก็ประเมินอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ในตัวทุกคนมีพลังความดี รอวันที่จะได้ใช้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้ศิริราช บัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมศิริราชธนาคารกรุงเทพ บัตร Be First Smart ที พี เอ็น Rabbit ศิริราช ทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตร ธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล พลังการให้อยู่ในมือคุณ สมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ถึง สามสิบ ต่อ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งสามหนึ่งสาม
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
บัตรเดบิต Less เอส ซี บี เลือก Choice ที่ใช่ไว้ใช้ชีวิต
Powering the future, empowering the people. Gulf.
ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเป็นช่วงขาลงแบบนี้นะคะ หลายๆคนตกใจนะคะที่พอร์ตของตัวเองอาจจะเป็นสีแดง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วใครจะมองว่าวิกฤตในครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะคะ
อ่า ค่ะ
ที่เราจะไปช็อปหุ้นใหม่ๆ ที่เข้ามาลงทุนได้ค่ะ วันนี้ Market Today ของเรานะคะ มีการสัมภาษณ์นักวิเคราะห์กัน พูดคุยในประเด็นนี้นะคะ ผ่านทาง Facebook Money and Banking Channel กันด้วย มีรายละเอียดความน่าสนใจอย่างไร วันนี้เก็บไฮไลท์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับคนที่เล่นหุ้นนะปัจจุบันนะครับว่าเวลาเกิด panic นะครับอย่างที่ผมพยายามพูดทุกครั้งก็คือว่า
ค่ะ
panic เนี่ยเราก็เป็นจุดซื้อที่ดี
ค่ะ
เพราะว่าสภาพคล่องตอนนี้ล้นที่สองโลกเนี่ยกำลังฟื้น
ค่ะ
ต่างจากในอดีตนะครับที่สภาพคล่องแย่แล้วก็ตัวของโลกกำลังจะแย่เนี่ยหุ้นไม่ควรถือ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าสิ่งที่เป็นข่าวร้ายเนี่ยสุดท้ายมันก็จะเป็นข่าวดี
อืม
อย่างเช่นหุ้นเมื่อกี้ที่ผมเรียนนะครับโรงแรมนะครับเอราวัณอย่างเงี้ยตอนลงเนี่ยผมไม่มีใครเอาเลย
ค่ะ อืม
แต่พอตอนขึ้นซับคือมันข้อดีอย่างคือเวลาขึ้นซับเดียว
ตามมาไล่เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหซื้อไม่ทันเลย
ค่ะ อ่าใช่
นะครับผมเชื่อว่าก็จังหวะนี้แหละไม่ต้องเลือกหุ้นอะไรมากผมว่าหุ้นตัวเดิมๆผมว่าทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะเป็นหุ้นหลักๆขณะที่จะกระจายไปเล่นหุ้นตัวเล็กๆผมคิดว่าทุกตัวก็เล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นทางเทคนิคเล่นทางพื้นฐานอะไรก็ตามแต่ขอให้
ค่ะ
มีอย่างเดียวก็พอครับขอให้มีจุดขายตัดขาดทุน
เอ่อพี่หนอมคะถ้าหากว่าเราดูเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยในกรณีของอัตราดอกเบี้ยเองเนี่ยนะคะที่มีแนวโน้มอาจจะ เร่งตัวขึ้นอย่างล่าสุดเนี่ยแบงก์ชาติเองเพิ่งคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ลุ้นว่าเขาจะใช้กระสุนที่เหลือนี้ในการลดอัตราดอกเบี้ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
ผมว่ามีน้อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเราก็พูดเรื่องนี้มาตลอด
อืม
สิ่งที่สำคัญคือว่าถึงแม้ว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าแบงก์เองก็ไม่ยอมลด ถ้าถ้าเราจำได้บางช่วงเนี่ยที่แบงก์ชาติเคยประกาศลดดอกเบี้ยเนี่ยปรากฏว่าแบงก์ไม่ได้ลดในอัตราที่เท่ากัน เช่นคุณลดสลึงแต่ว่าแบงก์อาจจะลดหนึ่งสองห้าเป็นต้น นะครับก็เหตุผลคือว่าตอนนี้สภาพคล่องเขาก็ล้นอยู่แล้ว นะครับสินเชื่อก็ปล่อยไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้เขามีการปรับดอกเบี้ยอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้เพื่อกระตุ้นในเรื่องของการเขาเรียกว่าใช้จ่ายผมว่าน่าจะมีน้อยมากกว่า เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทางกนง.กำลังพยายามทำก็คือจะพยายามหนึ่งก็คือเหลือช่องอะไรที่มันฉุกเฉินจริงๆนะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่นอเมริกาเกิดระบาดรอบใหม่อะไรผมคิดว่าเขาเผื่อไว้เป็นรูมที่จะซิกแนลว่าเขายังส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายทางการเงินอยู่
อืม
ครับแต่ว่าในเรื่องของผลกระทบที่แท้จริงเนี่ยผมเชื่อว่ามีน้อยอันที่สองคือว่าดอกเบี้ยเนี่ยกลไกดอกเบี้ยเนี่ยในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีผลเยอะนะครับเพราะว่าเขาคือส่วนใหญ่นะครับก็คือเขาจะเป็นการระดมทุนต่างคือเวลาเราพูดถึงดอกเบี้ยเนี่ยเราจะบอกกนง.จุดห้าใช่ไหมครับแต่ว่าในสิ่งที่เขาจะดูกันจริงๆจะดูว่ายิวพันธบัตรอายุเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะ อืม
ซึ่งในบ้านเราเนี่ยกลไกบ้านเรายังเป็นระบบแบงก์ก็ตัวของดอกเบี้ยก็ยังมีผลระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าในอเมริกาเนี่ยดอกเบี้ยเราจะเห็นว่ามันอยู่ที่ยิวพันธบัตรต่อให้ดอกเบี้ยจุดสองห้าก็จริง แต่ยิวตอนนี้มันขึ้นไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาการระดมทุนมันจะไปอยู่ตัวตัวที่ยิวตรงนั้นเป็นหลักไม่ได้สนใจเรื่องดอกเบี้ยตรงนี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตัวดอกเบี้ยปัจจุบันนะครับเป็นแค่สัญลักษณ์ดีกว่า
ค่ะ
ว่าโอกาสที่เรายังเป็นผ่อนคลายทางการเงินอยู่นะเรายังสนับสนุนในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะผมเชื่อว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะอย่างที่พี่หนอมได้คุยไปตั้งแต่ช่วงต้นๆรายการเนี่ยนะคะบอกว่าโควิดรอบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับรอบที่ผ่านๆมาคือพอแก้ตรงนี้ได้จุดนึงก็ไปกระจายตรงนู้นแล้วตอนนี้มันก็เริ่มกระจายไปหลากหลายเลยนะคะหลายพื้นที่จน กังวลกันว่าจะคุมไว้ไม่อยู่มันจะทำให้ภาพที่เราเคยคิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้สักปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเลื่อนออกไป โอกาสอย่างช้านี่ประเมินเอาไว้แย่สุดสักแค่ไหนคะ
คือที่มีประเมินไว้อย่างของกรุงไทยเองเนี่ยเขาก็ประเมินทำ
ค่ะ
จี ดี พี ไว้ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่ามันมีความล่าช้าเช่นควบคุมไม่ได้นะครับอาจจะจากเดิมสองเดือนอาจจะเป็นสามเดือนสี่เดือน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญจำนวนนักท่องเที่ยวที่เราคาดหวังช่วงปลายปีเปิดจะเข้ามาเนี่ยเช่นบางคนก็สองล้านสามล้านสี่ล้านเนี่ยอาจจะไม่มีเลย
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงแล้วอย่างที่ผมเรียนว่าทำไมเขาต้องเร่งพยายามไตรมาสสี่เพราะว่าไตรมาสสี่มันเป็น
ค่ะ
high season นะครับ
อืม
พอผ่านไปแล้วเนี่ยเรามาผ่านไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองทุกคนก็จะไม่เที่ยวแล้ว
ค่ะ
นะครับมันก็เลยทำให้ตอนเนี้ยสิ่งที่คาดหวังผมเชื่อว่าปีเนี้ยของเราเนี่ยระดับที่ เขาเรียกว่าฝรั่งหรือใครก็ตามมองก็คงอยู่ในประมาณสอง หนึ่งจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าอยู่แถวเนี้ยเพียงแต่ว่า
ค่ะ
หนึ่งจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ ไปเทียบกับคนอื่นเมื่อกี้ที่ผมเรียนเนี่ยเราต่ำกว่าเยอะ
อืม
พอปีที่แล้วเราติดลบไปสิบสองจุดครับ
ค่ะ
เราพื้นมาต่ำมากปกติเนี่ยอย่างของอเมริกาเนี่ยประเทศใหญ่มาคือมาเลย
อืม
ลบไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ quarter to quarter มันก็ขึ้นมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นภาพที่ชัดเจนว่าถ้าเราไม่ได้มี shape recovery แล้วเรายังไม่มี สัญลักษณ์ชัดเจนนะครับว่าเราจะโตแบบไหนแต่เรากำลังสตาร์ทอยู่กับว่า เราฉีดวัคซีนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือตอนนี้ถ้าอย่างที่คุณแพนบอกนะครับว่าให้ซื้อระหว่างประเทศไทยกับซื้อตัวของ
ค่ะ
เกาหลีใต้
อืม
ไต้หวันนะครับ
ค่ะ เขาเปิดเผยจีดีพีไตรมาสแรกออกมาสดใสมาก
คุณแพนจะซื้ออะไร
ไต้หวันที่บอกว่าโอ้โหเติบโตได้ดีแม้กระทั่งการขายส่งออกเขาชิปเขาขายดีมาก
ครับเรตติ้ง
เกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้อเยอะเขาก็ยังเติบโตได้ดีนะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาเขามีตัวที่เป็น
อืม
Product Champion เนี่ยครับ
ค่ะ
เรารู้ว่าเขาผลิตอะไรแล้วเขาไปยังไงถูกไหมครับแต่บ้านเราเนี่ยเรากำลังไม่เห็นเรายัง
อ่าใช่ ค่ะ
Product Champion เราเนี่ย
Product Champion ของเรายังถูกโควิดอยู่
เรายังไม่เห็นอะไรที่มันไอเราเคยมีก็คือเรื่องภาคท่องเที่ยวนี่แหละเป็น Product Champion ของเรา
ค่ะ อ่า ใช่ ใช่ ค่ะ
แต่พอตอนนี้เราไม่มีเนี่ยเราก็ต้องพยายามสร้างเสริมซึ่งการมาสร้างเสริมช่วงนี้
อืม
มันเราต้องใช้ระยะเวลาเวลาใช้ระยะเวลาเนี่ยมันก็เลยเหมือนไม่มี
ค่ะ อ๋อ
พอไม่มี
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ถึง สามสิบ ต่อ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งสามหนึ่งสาม เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเป็นประจำทุกๆเดือนพฤษภาคมเราจะมีการจัดงานมหกรรมการเงิน
ค่ะ อ่า ค่ะ
Money Expo เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าในช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทำให้การจัดงานอาจจะต้องมีการเลื่อนออกไปก่อนเพราะว่าเป็นการป้องกันด้วยนะคะการแพร่ระบาดของสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ค่ะวันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดงานมาฝากกันด้วยค่ะโดยทางด้านของคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo มีการเปิดเผยว่าตามที่วารสารการเงินธนาคารได้กำหนดจัดงานมหกรรมการเงินครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด Money Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก พฤษภาคมนี้ที่อาคาร Challenger สองสาม Impact เมืองทองธานีภายใต้แนวคิด Future Wealth ความมั่งคั่งในมิติใหม่แห่งอนาคตเนื่องจากในปัจจุบันนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและเกิดผลกระทบเป็นวงกว้างทางผู้จัดงานค่ะมีความห่วงใยถึงความปลอดภัยของประชาชนทุกท่านจึงขอเลื่อนการจัดงานมหกรรมการเงินครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จากกำหนดการเดิมออกไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคจะคลี่คลายโดยจะมีการแจ้งกำหนดการจัดงานใหม่ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามนะคะผู้จัดงานบอกว่าอยากจะขอร่วมรณรงค์ให้ทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่งถึงสอง เมตรเพื่อเป็นการลดอัตราการแพร่ระบาดและลดโอกาสในการติดเชื้อด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อตัวเองพร้อมร่วมส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
ถือเป็นส่วนหนึ่งของความใส่ใจนะคะที่จะดูแลความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมงานทุกท่านด้วยนะคะไม่เพียงเท่านี้ยังขอเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการที่จะจำกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกนี้ด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มองหาโอกาสในด้านการลงทุนนะคะแล้วก็จะเป็นการลงทุนควบคู่ไปกับการคุ้มครองความเสี่ยงในการใช้ชีวิตนั่นก็คือการลงทุนไปพร้อมกับการทำประกันชีวิตนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตได้คัดห้ากองทุนศักยภาพดีเพื่อลูกค้ายูนิตลิงก์ได้มาเลือกลงทุนกันนะคะโดยคุณสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนหรือ เอ็ม พี แอล เปิดเผยค่ะว่าบริษัทมีความมุ่งมั่นในการเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าให้ความวางใจ พร้อมดูแลและเดินเคียงข้างในทุกช่วงชีวิต จึงได้เพิ่มกองทุนรวมใหม่ ห้า กองทุนจากเดิมที่มีอยู่ สี่สิบแปด กองทุน เป็น ห้าสิบสาม กองทุนเพื่อเปิดโอกาสให้ลูกค้าประกันชีวิตควบการลงทุน M Design เอ็ม วัน และ เอ็ม วัน Plus สามารถเลือกจัดพอร์ตการลงทุนได้นะคะ โดยที่จะเพิ่มเข้ามาคือกองทุนเปิดกรุงศรี Active ตราสารหนี้ชนิดสะสมมูลค่าของบลจ.กรุงศรีมีนโยบายลงทุนเน้นลงทุนในประเทศ และหรือต่างประเทศในตราสารหนี้และหรือเงินฝาก หรือตราสารเทียบเท่าเงินฝากทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการเงินและหรือภาคเอกชน กองทุนเปิด แอล เอช Global Lifestyle Equity ชนิดสะสมมูลค่าของบลจ. Land and House เป็นกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในหุ้นต่างประเทศในกลุ่มบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากแนวโน้มการเติบโตของการบริโภค กองทุนเปิด K Positive Change หุ้นทุน A ชนิดสะสมมูลค่าของบลจ.กสิกรไทย เป็นกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในหุ้นต่างประเทศ กองทุนเปิด ที เอ็ม บี Eastspring Asia Active Equity ของบลจ. ที เอ็ม บี เป็นกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในหุ้นต่างประเทศในบริษัทของตลาดเกิดใหม่ในภูมิภาคเอเชีย กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี Islamic Fund ชนิด Unit Link ของบลจ. เอ็ม เอฟ ซี กองทุนรวมผสมที่ลงทุนในตราสารทุนและตราสารหนี้ในประเทศ โดยหลักทรัพย์ที่จะลงทุนต้องผ่านเกณฑ์การคัดเลือกตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ
เป็นการลงทุนนะคะ ที่เอาเงินที่เราซื้อประกันนี่แหละค่ะดูแลสุขภาพไปลงทุนเพื่อต่อยอดที่จะให้มีเงินงอกเงยในอนาคตด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ถือเป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเหล่านี้นะคะ ได้ในรายการของเรา พรุ่งนี้สี่ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุขภาพดีต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น True Health บริการส่งสุขภาพดีถึงที่ ที่ทำให้การมีสุขภาพดีเป็นเรื่องง่ายๆ ผ่านแพลตฟอร์มดูแลสุขภาพอัจฉริยะกับผู้เชี่ยวชาญถึง ยี่สิบ สาขา